ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้นะตามปกคลิปเลยเราจะมารีวิว ตัว โฮโอมืดนะครับหรือ Dark Ho oh master นั่นเอง ซึ่งร่างนี้ถ้าจะได้มานะครับ ต้องเติมเอาเท่านั้นเลยไม่มีวิธีได้ฟรีนะ ตัวนี้นะก็อาจจะเห็น มีใช้บ้างในบางจังหวะบางทีมนะครับ ปกติก็จะใช้ เป็นทีมแบบนี้หรือไม่ก็ทีมที่สองอ่ะหรือว่าจะ บางทีก็จะเห็นใช้ Dark Ho Oh แทนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาบอกข้อดีข้อเสียตอนอยู่ใน skill นะครับ แต่มารีวิวตัวมันก่อนหลักๆเราจะมาบอกว่ามันใช้อะไรยังไง ใช้เป็นตัวแนวไหนอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ อ่ะมาพูดกันโดยสรุปกันเลยว่าตัว Dark Ho Oh นะมันไม่ใช่ตัวที่ทำ damage ได้แรงมาก เหมือนกับตัวพวก Black White Resonance หรือว่าตัว Resonance ต่างๆนะครับ มันเป็นเหมือนตัวเอามาช่วยสถานการณ์ในทีมมากกว่าแบบช่วยแบบตัวป่วนแนวๆตัวป่วนแหละ เพราะว่าถ้าทุกคนรู้น่ะ skill เผามันอ่ะ มันจะเป็นเผาที่มันไม่ได้รวมกับเผาของ ไม่ใช่เผาธรรมดานะ มันจะเป็นอีกเหมือนสถานะอีกหนึ่งเลย มันจะเป็นเปลวไฟสีดำ ถ้าสมมุติเล่นฮีทานใช่ไหมมันจะเป็นเผา มันจะขึ้นสถานะเผา แต่อันนี้มันจะเปลวไฟสีดำ เราจะมี double เผานะครับ แล้วถ้าเราเล่นกับตัว เดี๋ยวนะ ตัวใต้ดินอีก ซึ่งมันจะเป็น Wither คือเราจะมีแบบลดเลือดฝั่งศัตรู แบบสามสถานะเลยนะครับ ซึ่งลดเยอะมากเลย ฝั่งนั้นคือแทบจะตายเลย ถ้าสมมุติว่าเรามี stack ครบทั้งสามสถานะ ก็ ถือว่าเป็นตัวเสริมทีมละกัน ก็ดู skill นะครับ อธิบายเมื่อเริ่มแต่ turn ก็เข้า ตั้งแต่เข้าเกมเลยมันจะเหมือนมี สถานะเผาให้ศัตรู ก็คือถ้าศัตรูตีมาก็จะโดนลดเลือด ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรต่างๆ ที่เขาบอกว่าไม่ติดสถานะเผา มันก็จะโดนสถานะไฟของ เรียกว่าขอเรียกว่าไฟของ Dark Ho Oh ละกัน เพราะว่าถ้าสถานะเผาอ่ะ บางตัวมันไม่ติดแบบ ซาเชียน ซามาเซนต้าที่มันไม่ติดสถานะเผา มันก็จะไม่ติดเลย แต่ สำหรับสถานะเปลวไฟสีดำของ Dark Ho Oh ทุกตัว จำว่าทุกตัวในเกมนะครับ ติดหมดเลย อืม ก็เผาศัตรูเสีย หกเปอร์เซ็นต์ เอช พี จะค่าสูงสุดเหมือนเดิมนะครับ ก็คล้ายๆเผาอะแหละ แต่มันจะเป็นคนละสถานะการสะสมได้ห้าครั้ง หกคูณห้าก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถลดได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ไม่สามารถป้องกัน debuff ผลลด debuff ได้ก็คือยังไงมันก็โดนสถานะเผาอันนี้อยู่แล้ว เป็นแบบการันตีว่ายังไงก็โดนเผานะครับ เมื่อจบ turn สร้าง damage ทำไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของศัตรู ก็ คล้ายๆโฮโอแต่มันสร้างแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆ ไม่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 คล้ายๆโฮคล้ายๆเลโกซ่า แต่มันสร้างแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูก rebirth passive นี้เป็นอะไรที่ดีมากเลย passive rebirth เมื่อถูกโจมตีฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี จากค่าสูงสุดให้ทั้งทีม เพิ่มพลังโจมตีมาก ซี ดี ห้า turn อ่ะ อันนี้ก็คือ รัด turn นั่นเอง เมื่อศัตรูตัวไหนตี Dark Ho-Oh ปุ๊บ มันจะรัด turn ขึ้นมาเลยต่อจากนั้น เหมือนกับถ้าแบ็คไวท์ตีใช้ skill ตีหมูโดน Dark Ho-Oh ปุ๊บโฮโอจะขึ้นมารัด Dark Ho-Oh จะขึ้นมารัด turn แบบไม่ต้องสน skill Z แค่โดน damage โดนโล่ปุ๊บมันก็สามารถรัด turn ได้หมดนะครับ ก็จะรัด turn ขึ้นมาแล้วก็ฟื้นฟู สามสิบ เอช พี ให้ทั้งทีม แล้วก็ในการต่อสู้ได้โฮโอนี้จะได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ผลลด damage เวลาบิน เพิ่มพลังโจมตีอีก สิบ เอ้ย เพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่ skill มันต่างๆอ่ะ มันไม่ได้แรงอ่ะ ถึงอัดยังไงให้มันแรงมันก็ไม่แรง มันเอามาเป็นตัวป่วนแบบเอามาเผา แล้วก็เอามา support ทีมมากกว่า จาก Passive Rebirth มันที่มันจะรัด turn มา กับ skill Dark Assault เนี่ยที่ skill ที่บอกว่าเอามา support สร้าง damage attack ธาตุบินต่อศัตรูพร้อมสะสมเปลวไฟสีดำหนึ่งขั้น ลบล้าง เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ Special Attack Attack และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Speed ให้ทั้งทีมนี่ มันเป็น buff คูณสองสำหรับโปเกมอนธาตุมืด โปเกมอนมืด โปเกมอนมืดก็จะเป็นพวกตัวโซโลอาร์ค ร่างมิลาดอะแนวแนวนั้นอะอืม ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ชนะ ธาตุทีมเราได้รับหนึ่ง turn ผลนี้ลบล้างไม่ได้ แล้วตัวนี้จะติดสถานะบิน skill ซี ดี skill สาม turn เสียอย่างเดียวเลยจริงๆนะ skill ที่มันทำให้โฮโอที่ผมถึงได้เอามันเข้าเอามันออกไม่ได้ใช้มันอยู่ตลอด เพราะว่า skill นี้นี่แหละ ดู ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ชนะธาตุ ทั้งทีมเราได้รับหนึ่ง turn มันแค่หนึ่ง turn เอง มันลดเยอะนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าลดเยอะมากเลยสู้กับเดียนซี่อะไรพวกนี้คือทำให้เรายืนได้เยอะมาก แต่ว่ามันลดแค่หนึ่ง turn ถ้ามันลดได้สาม turn บอกเลยนะครับ Dark Ho-Oh จะได้เข้าไปอยู่ในทีมแน่นอน แต่มันลดแค่หนึ่ง turn มันน้อยเกินไปอ่ะ อืม ส่วน Dark Dance ก็ดูดซับ buff เป้าหมายทั้งพร้อม ก็เหมือนกับปล่อยสถานะไฟใส่ศัตรู มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คี damage คี มันก็ไม่ได้แรงแหละ เออ มันเหมือนเอามาสร้างสถานะแล้วก็ดูดซับ buff เฉยๆ ต่อไป Blue Flame นะครับ สร้าง damage Attack ธาตุไฟต่อทุกตัวพร้อมสะสมผลเปลวไฟเพลิงหนึ่งขั้นเปอร์เซ็นต์ เอช พี ปัจจุบันของเป้าหมายยิ่งสูง พลังโจมตียิ่งเยอะ อันนี้จะตรงข้ามกับ skill ของโฮโอ skill ulti โฮโอเลยนะ ของ ulti โฮโอน่ะ Sacred Fire นะ ยิ่งโฮโอเลือดน้อยลง damage ยิ่งแรงขึ้น แต่อันนี้คือ เมื่อ ศัตรู เลือดเยอะยิ่งแรง แต่ก็มันก็คำนวณจากเอา Attack ต่างๆ มาคำนวณด้วยแหละ พอรวมกันมันก็เลยไม่ได้แรงมากมาย ก็ออกรบแล้วจะเพิ่มผล Blue Flame Explode ก็คือลบล้าง buff ระเบิดเปลวไฟสีดำทั้งหมด แล้วก็ทุกๆชั้นขั้นของเปลวไฟสีดำ ระเบิดจะสร้าง damage Attack ไร้ธาตุเพิกเฉยการป้องกัน ซี ดี skill สาม turn skill นี้สามารถโจมตี เป็น skill หมู่นะครับ แล้วก็นี่มันมีความสามารถพิเศษก็คือพลังโจมตีที่แต่ละขั้นของเปลวไฟสีดำมันจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ มันสะสมได้ ห้า รอบ ห้าคูณสามสิบ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ skill นี้ก็จะประมาณ สองร้อยสิบ มากสุดนะครับ มันก็แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะนะ เอาจริงๆ skill ulti เพิกเฉยลบล้าง buff ผลผู้พิทักษ์วิญญาณก็คือโจมตีทะลุโล่สร้าง damage attack เปลวไฟสีดำหนึ่งขั้น skill มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอกาสติดคีคูณสองชนะธาตุต่อโปเกมอนที่ไม่ใช่โปเกมอนธาตุมืด ก็คือส่วนมากโปเกมอนแทบทุกตัวก็จะโดนคูณสองหมดเลยยกเว้นตัวที่เป็นโปเกมอนธาตุมืดแหละ มันไม่ได้อธิบายชัดเจนว่าโปเกมอนธาตุมืดมีตัวอะไรบ้าง แต่เท่าๆที่รู้ก็จะมีพวกซูลอาร์คมิลาดแนวๆนั้นนะครับ แน่นอนไม่ใช่โปเกมอนธาตุมืดนะ โปเกมอนมืดไพมอลเดียกามิลาดสร้าง damage harvest เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ศัตรูแล้วติดสถานะบิน skill นี้เพื่อมันก็จะมา boost สถานะบินนี่ เมื่อโฮบินก็จะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage มันเหมือนทำให้มันเป็นกึ่งกึ่งตัวโจมตีแล้วก็ตัวป้องกัน แต่พอมันเป็นกึ่งจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้โดดเด่นสักทาง มามาดู skill Z กันที่หลักๆคือที่ผมใช้ก็จะเป็น Z Dark Assault สร้าง damage ต่อศัตรูเพิ่มเปลวไฟสีดำสองขั้นปุ๊บลบล้างผลควบคุมของทีมเราทั้งหมดก็คือล้างสถานะทีมเราทั้งหมดเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ Attack Special Attack แล้วก็เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Speed ให้ทั้งทีมโปเกมอนธาตุมืด ไม่ใช่ <coughs> คูณสองสำหรับโปเกมอนมืด เราไม่ได้ใช้โปเกมอนมืดอยู่แล้วนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ชนะธาตุที่สร้างได้ปล่อย skill จะโจมตีได้หนึ่งครั้ง นี่ แล้วก็ติดสถานะบิน ที่ผมจะใช้หลักๆก็คือเปิดมาปุ๊บ แบบโฮโอ Dark Ho โดนโจมตีปุ๊บ มันจะ last turn ขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็จะใช้ skill Z Dark Assault เพื่อพุ่งไปใส่ศัตรูปุ๊บ เราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลด damage ชนะธาตุหนึ่ง turn แล้วเราจะได้ตีต่อ ตีต่อยังไงก็ใส่ Dark Assault ไปอีกหนึ่งรอบ ทีนี้เราก็จะสร้างผลไฟต่อศัตรูทั้งหมด สองบวกหนึ่งก็จะเป็น สาม ขั้น แล้วก็ได้ผล Special Attack Boost แล้วก็ Attack Boost ยี่ Speed อีกนิดนึง แล้วก็พร้อมกับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ชนะธาตุสองรอบ ไม่แน่ใจมันไม่ได้ลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนหรอก แต่มันก็ไม่รู้ว่ามันคำนวณยังไงอะแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด damage ชนะธาตุสองรอบอะประมาณนั้น ส่วน skill อื่นก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่อะเราไม่ได้เอามันมาทำ damage ไง เรามันมาแบบป่วนศัตรูซะมากกว่า มันมาลดเลือดเผาศัตรู เพื่อไฟสีดำสองขั้นโจมตีหมู่ประมาณนี้ กับอันนี้ลบเป้าหมาย ตึ๊บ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 ไม่ค่อยมีอะไร ผมคิดว่า skill ที่ดีที่สุดเหมาะสำหรับใช้ skill Z ที่สุดก็จะเป็น Dark Assault นะครับ เอามา buff ทีมแล้วก็ลด damage ชนะธาตุทำให้ตัวซีกาแฟเรา เอ้ยซีกาซีกาแฟอะไรซีกาแดงเราอ่ะยืนได้มากขึ้น ริบบิ้นใช้เป็นริบบิ้นขอพรนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดสถานะแต่ยังอัพไม่ถึง <laughs> ไม่จริงๆอ่ะมันใช้เป็นริบบิ้นนี้ เครื่องประดับจริงๆอ่ะเหมาะสมที่สุดจะให้เป็นประดับโฮโอ เพราะว่าบางทีมันโดนตอนสู้จริงๆอ่ะส่วนมากมันจะโดนปาเบอร์รี่ใส่ปุ๊บ แล้วเขาก็จะสาด skill หมู่มา ถ้าเป็นแบ็คไวนะมันก็จะทำให้ตัวนี้ตายไปใน turn เดียวเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้ผลของที่รัดมาตี ก็เลยประดับที่เหมาะสมที่สุดจะเป็นประดับโฮโอ แต่เรามีไม่พอนะครับ skill ยีนก็ Smart ยีน ประมาณนี้นะครับ skill ลึกลับตัวนี้ใส่เป็นเน้นป้องกันซะมากกว่าเราไม่ได้เอามันมาทำ damage ส่วนคุณสมบัตินะใช้เป็นคุณสมบัติฮิตสามหวังว่ามันจะสร้าง damage ได้เพราะว่าอันอื่นมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมแหละ จริงๆ อันที่ดีที่สุดก็เลยคิดว่าเป็น นี่นี่นี่ฮิตสามกับ Holy Body ก็ได้นะครับ เหมาะดี คือ Speed Up คิดว่าไม่ค่อยจำเป็น เพราะว่ามันสามารถรัด turn มาได้ แล้วมันก็ส่วนมากจริงๆนะ เอาจริงๆ บอกตรงๆเลย มันมาได้แค่สอง turn แรกแหละ แค่เอามาใส่ skill บินสองรอบแล้วมันก็รอตาย ถ้าโฮโอ buff ไม่ทันนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็คิดว่ามันไม่ได้ยืนนานหรอก ยืนอยู่ไม่กี่ turn แหละ <laughs> เราเล่นนะ อ่า ต่อไปคุณสมบัติที่สอง Safeguard ก็ใช้ได้ ทำให้ไม่ติดสถานะควบคุมโอเค Moxie มันไม่ได้ damage จ๋า มันก็เลยไม่ค่อยแนะนำ แต่ใช้ได้ถ้าเล่นเป็นตัว damage อันนี้ Adaptability หลักๆก็ใช้ skill บิน แล้วก็มี ulti มันอะก็ใช้ได้ถ้าคุณเล่นเป็น damage กับอันนี้น่าสนมากเลยไม่ถูกคี Heavy Armor มันจะทำให้เราถึกขึ้นมาก แต่ก็ปกติมันยืนไม่ได้อยู่แล้ว ถึกขึ้นไปนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่ได้ทำให้มันยืนได้มากขึ้น <laughs> อันนี้ก็เหมือนกัน ผมก็เลยเลือกเป็นอันนี้ มีโอกาสลบ buff ด้านลบของโปเกมอนฝ่ายเราหนึ่งตัว จริงๆมันใน skill มันก็มีลบให้อยู่แล้วแหละ อืม ใช่ มันมีลบให้แล้วแหละ ไม่จำเป็นหรอก อันนี้ ส่วน Shed Skin ไม่จำเป็นใช้ Safeguard แทนเถอะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าให้แนะนำอันนี้ อันนี้ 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 ประมาณนี้ เออเออลืมลืมลืม Berserk ข้ามได้ไงเนี่ย อันนี้ก็จะบางเป็นทิชชู่เลยนะครับ โดนลดพลังป้องกันพิเศษ Special Def กับ Def ลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เพิ่มแค่ Attack กับ Special ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันจะบางเป็นทิชชู่นะ ไม่แนะนำเลย อาวุธ ใส่เป็น Dragon Teeth ก็ได้ ว่าใส่ขอนไม้ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่จำเป็น เราอาจจะใส่เป็นนี่ก็เลยก็ได้ ของกินเหลือทำให้มันถึกไปเลยก็ได้ แล้วก็อัพประมาณนี้ อันนี้เป็นบั๊กนะครับ เดี๋ยวหาอัพต่อ มันสุดแค่ล่างนี้แหละ skill ยีนก็นี่ไง Smart Gene เพิ่ม speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากโจมตีเพิ่มทวาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage หนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกับโฮโอแดงด้วย เดี๋ยวเรายังมีประเด็นกันอยู่นะโฮแดงอ่ะ มันยัง bug อยู่ bug ไม่เลิกเลย อืม ตัว buff อีกตัวหนึ่งเราใช้เป็นตัวอะไรดี เดี๋ยวหาตัวที่มันดูสมเกียรติกับมันหน่อย นี่ก็ได้ มา สามตัวนี้นะครับ พลังอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้าน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะ perform ออกมาเป็นยังไงบ้าง อ่า เปิดก่อนอีกแล้ว บินไป เพิ่ม boost speed เพิ่ม special attack เพิ่ม attack แล้วก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ชนะธาตุนะครับ ปึ๊บโฮโอมา ตีปึ่ง เผาไป stat โฮอยู่ที่ สองแสนสาม buff เขาตี เห็นไหมเลือดเขาจะลดเรื่อยๆเลย นี่ โอเผา ปึ๊บ ตัวการ์ดอนใต้ดินก็เด่นเรื่องการลดเลือดเหมือนกันนะครับ ดูดไป อติไป ทีนี้ก็บอกเลย ถ้าเขาเด้งเลือดไม่แรงจริง เขาจะ อู้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสถานะนี้ของเรามันจะหายไปไหม ถ้าเรากดใช้ ไม่หายนะ เฟรมของเราไม่หาย ทีนี้ก็ติดตัวรับเท้าเขา ไป สร้างสถานะใส่เข้าไปอีก รู้สึกว่าเขาจะแรงมากๆเลยนะนี่ ตายเลย คือจากที่เห็นเลยแหละครับ damage มันไม่ได้แบบหวือหวาอลังการงานสร้างขนาดนั้น มันเอามาเป็นตัวแบบป่วนเผาเข้าไปเรื่อยๆกับมา buff ทีมซะมากกว่า ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวลองอีกทีมหนึ่งเดี๋ยวเราใช้การ์ดอน buff ละกัน เราสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวโฮโอแดงของเราที่เราจะเอามาให้ช่วยทำ damage นะของเรามันเป็นโฮโอ support มันไม่ใช่โฮโอทำ damage เหมือน ไอ ดี สองศูนย์แปด นะครับโฮโอ ไอ ดี สี่ศูนย์แปด นี่เป็นโฮโอสาย support นะ มันก็เลยไม่ได้มี damage อะไรเลย อันนี้ก็เป็น skill ที่ดีของการ์ดอน buff ไปปุ๊บโฮโอมา เผาปึ้ง buff ดูดูดูยูโนวาเขาเห็นไหมเลือดลดเลือดลดเลย สร้างสถานะไฟใส่เข้าไปอีก ปึ้ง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 นี่นี่เดี๋ยวเราไปตีตัวอื่นก่อน ให้ยูโนวาตีตัวเองไป เห็นไหมเลือดเขาลดแบบลดหวบเลย เผาเข้าไปอีก ดูดูดูตายไหมนี่ตีตัวนี้แล้วกัน ปึ้ง หู เขาก็ใส่ น่าจะใส่ซึมซับแล้วก็ใส่เด้งเลือดมาเยอะมากเลยนะครับ เลือดเด้งเยอะมากเลยเดี๋ยวเรามาดู ulti กัน สร้างสถานะไฟแล้วก็เปลวไฟใส่หนึ่งขั้นสร้าง damage harvest เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเราจะติดสถานะบิน บึ้ม แล้วเราก็จะบินขึ้น ปั๊บ ไปโฮโอบัฟไป ชึบ ตูม ตูม แรงนะ แรงนะ บินไป ปึ้ม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูสไตล์การเล่น ปกตินะถ้าเล่นหลักๆอ่ะจะเล่นเป็นประมาณนี้ อยู่ไหนเนาะนี่ แต่มันต้องใส่ประดับโฮโอ ขอย้ายจากน้องเสือดำมาก่อน เพราะว่าแม่มันจะแบบโดนซัดหายไปตั้งแต่เทิร์นแรกมันจะไม่ได้มา buff อืม ใครน้องโมโนมั้ง เอามาแก้แบ็คไวนะครับ ทำให้เราได้รับความเสียหายชนะธาตุเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นี่นี่ดูดูเห็นไหมปุ๊บจริงๆเห็นไหมจริงๆเราต้องตายแล้วตายอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้อุตส่าห์จะเอามาทำเอามาโชว์หน่อยไม่ได้โชว์เลย
A few moments later.
โอ้กว่าจะไม่ติดนะครับ อ่ะ รีเกือบสิบทีไม่รู้ดวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะออกอะไรกันเยอะขนาดนั้น มาเรารัดเธอมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำที่สิ่งที่เราทำคือ buff ไป แต่ถ้าเรากด skill buff ไปสองรอบปุ๊บ ตัวไวเขาจะเข้าข้ามมารัด เราก็เลยจะ save skill ไว้ก่อน เห็นไหมเขาติดสถานะเผา ตัวแดงๆอ่ะ โฮโอติดสถานะเผาของ Dark Ho Oh คือเท่มาก อืม ดูเลือดเขาลดทีลดเยอะมากนะครับ อ่ะ นี่คือสิ่งที่เราทำของตัวซีกาแดง เรามีตัดเลือด ตัดเลือดไป แตก <laughs> เกลียดมาก skill ถ้าเราสู้เขาไม่ได้ก็ตัดเลือดเข้าไปสิ ถ้าเราไม่ เรารู้ว่าเราไม่มี damage เราก็ตัดเลือดเข้าไปสิ ให้เขาลดเลือดเอง ไป โอ้โห ดูดูตอนนี้เราถึกค่อนข้างถึกมาก มันไปติดสถานะอะไรอีกเนี่ย ตัดเลือดไม่ได้อีกละ เขามีอมตะหงโอ โอ้ย เราควรใช้ safeguard จริงๆนะครับ แนะนำเลย safeguard เถอะ อืม เขาถึกแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้โอ speed เท่าไหร่เนี่ย หกแสน เรา speed เท่าไหร่ สามแสน วิธีการเอาซีกัดสู้กับโฮโอนะครับ ก็ตัดเลือดเข้าไปเรื่อยๆ กับตัดโกดเข้าไป เอ้ย อะไรตีติดกัน สามสี่ รอบ จริงๆไม่คุ้ม น่าจะกดตัดเลือดกดผิด เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะ ตีไป เราควรเอาตา เนี่ยที่ผมบอกที่เล่นกับซีการ์ดเราควรใช้ตาฮิวนะครับ ถึงยังไงซีการ์ดแดงเรามันก็ติดเผาได้อะ ถึงแม้ว่าจะไม่ติดสถานะพวกน้ำแข็งหลับชาตอนสู้กับแบ็คไวท์ก็ตาม แต่เราควรเอาตาฮิวมาเพื่อ เพื่อที่จะไม่โดนสถานะเผาตายนั่นเอง ชีวิต ถ้าเราเอาตาฮิวมาเมื่อกี้ชนะแล้วนะครับ เป็นความผิดพลาด ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับโฮโอ Dark Ho Oh ซึ่งพอไปเล่นจริงๆมันก็ไม่ค่อยเฉิดฉายเท่าไหร่หรอก แต่มันเอามา support ได้ skill Dark Z Dark Assault สามารถกดติดกันได้สองรอบนะครับ แล้วมันจะช่วยทำให้เราค่อนข้างถึกแล้วก็ boost speed กับเพิ่ม Special Attack ขึ้นไปได้เยอะมากเลย แต่ก็ควรที่จะใส่ประดับโฮโอ แม่มันก็จะเป็นเหมือนตอนแรกที่เล่นไปนั่นแหละ โดนเขาเปิดก่อนแล้วยังไม่ได้รัด turn มาตีก็ตายเองซะละ ก็เป็นข้อเสียของมันนะครับ มันไม่มีอมตะตอนแรกเหมือนกับตัวโฮโอเรโซแนนนะ สองพี่น้องนก Dark Ho Oh กับโฮโอ เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์กันนะโฮโอ ครั้งหน้าเราค่อยมาเคลียร์กันเรื่อง bug ของโฮโอเนี่ย bug ไม่จบไม่สิ้นสักที วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ จริงๆทีมที่แนะนำนะก็จะเป็นทีมสามเผา อันนี้เผาแบบเปลวไฟสีดำ อันนี้เผาแบบ Wither แล้วอันนี้เป็นเผาแบบธรรมดาแล้วก็ support ทีมนี้ก็เล่นได้นะครับ เป็นทีมที่ balance ดี ก็ลาไปก่อนนะ ส่วนถ้าใครจะเอามายืนกันกับหมาดำ เอาหมาดำมา buff ก็ได้นะ ประมาณนี้ก็ได้ น่าสนใจอยู่ ซูลอาร์คตัวแก้ทาง <laughs> แทบทุกตัวที่ตีเบิ้ล ก็ลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย